สวัสดีครับ อยู่กับผมต้อมไก่ต่อไก่ป่านกกระทาทุ่งนะครับผม เช้านี้ก็อยู่กับลำโพง อยู่กับซิงเหมือนเดิมครับ อากาศกำลังดีครับเช้านี้เมื่อคืนฝนตกครับ ก็ไม่ได้ออกหลายวันครับ อากาศมันร้อนครับ อากาศมันร้อนมันนกมันช็อกครับ แล้วก็นกมันไม่ค่อยวิ่งด้วย เวลามันติด ปุ๊บมันก็จะช็อกชอบตายครับผมก็เลยไม่ค่อยออกครับ ตอนนี้ก็ นั่งรอฟังเสียงนกขันครับ เขาก็มาตัดหญ้าครับ ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะครับ ลองลุ้นดูครับ นี่พี่น้อง ขันอยู่ไหนนี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับเดี๋ยวมาทำเลแถวนี้ครับ เอาละครับพี่น้องครับผมวางซิงไป3หลังนะครับ1 2แล้วก็3ครับที่ผมเอาลำโพงวางตรงโน้นนะครับ กล้องอยู่นี่นะครับ มันขันนี่ครับ เดี๋ยวผมลองใช้เสียงน้องชมพู่เลยนะครับมันจะมาไหมเนี่ย แต่ตัวน่ารำคาญนี่ โอ้น่าเบื่อจริงครับต่อนกเจอแบบนี้ นี่ครับ หลังสุดท้ายอยู่นี่เดี๋ยวผมเอาลำโพงวางในนี้นะครับ ลองดูครับลุ้นนะ อะไรนะครับ นี่ครับขันอยู่ตรงนั้นครับ น้องชมพู่แขวกตรงนี้ครับ มาแล้วครับพี่น้อง เสียงดาวเหยียบใบตอง สวนมะม่วงนะครับ มาแล้วครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ โดนซิง โอ้แม่หลังนี้ครับ <laughs> แม่หลังนี้ครับพี่น้อง ดูครับข้างลำโพงครับเพราะว่าลำโพงอยู่ไหนนั่น นี่มันเสียงมันมาเมื่อกี้ทีครับชัดๆโอ้ผมอุตส่าห์ตั้งกล้องอยู่นี่ครับพี่น้อง ดูครับ กล้องอยู่นั่นถ่ายนึกว่ามันจะลงทางนู้นครับ ปรากฏว่ามาหลังนี้ โอ้โหโดนดิ้นดังมากเลยนะครับ โอ้โห มาดูเนื้อตัวครับ มาดูเนื้อตัวกัน โอเคพี่น้องโอ้โหถือว่าตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ดูสีครับ ดำดีครับ หลังสวยครับพี่น้อง สะพาย ซ้ายครับโอ้โหหนาๆเลยครับแต่เสียดายไม่มีตุ่มนะ หัวครับหัวใหญ่ดำครับ โอ้ ถือว่าแดงไม่เยอะเลยนะครับอันนี้ ตัวใหญ่ดีครับ สะพายขวาไม่ค่อยสวยครับ เพราะว่าสะพายขวามัน ไม่ตรงเท่าไหร่นะ ด้านหน้าครับ หมึกหน้าก็ไม่ค่อยชนกันเท่าไหร่ครับ ตูด โอ้โหตูดแดงแป๊ดเลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่ดีครับ โอ้โหโดนดิ้นดังมากเลยนะครับสรุปก็สวยครับดูเดือยครับ ครับผม แล้วก็มาดูเดือย ดูโอ้โหเดือยครับ เดือยอย่างสวยครับพี่น้อง เหลืองแหลมปี๊ดตรงๆเลยครับดูครับ ดูเดือยครับ เดือยสวยดีครับตัวนี้ ถือว่าเดือยสวยเลย โดยรวมถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ผ่านเลยครับ นกเป็นนกสวยตัวหนึ่งเลยครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ นกกระทานะครับ เดี๋ยวผมเอาออกใส่ถุงครับเดี๋ยวย้ายเป็นไปปล่อยอีกที่หนึ่งครับ ใส่ถุงเรียบร้อยครับแบบนี้ไม่เจ็บครับแล้วก็ไม่ร้อนครับ มาดู ลำโพงครับ เมื่อกี้ลำโพงผมยังไม่ทันได้กดเล่นลูกเล่นหยุดอะไรเลยนะครับผมแค่กดเล่นแล้วก็เบาเสียง ลงนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ ใช้เวลาไปประมาณ4 นาทีครับยังไม่ได้กดหยุดเลย <laughs> แป๊บเดียวครับเพราะว่ามันไม่ไกลครับ มันวิ่งมาเลยครับเมื่อกี้ ประมาณนี้ลำโพงนี้สนใจสั่งได้นะครับผมเบอร์โทรตามด้านล่างเลยครับ ราคาอยู่ที่ 1,500 รวมส่งผมได้เสียงประมาณ60 เสียงนะครับ หลักๆจะเป็นเสียงไก่กับเสียงนกกระทานะครับที่ผมเล่นนี่นะครับ เสียงอื่นก็ ทำขึ้นมาตามลูกค้าบอกครับก็เลยลงแถมให้เสียงหนึ่งยาวประมาณ 60-90 นาทีครับ ครับ สำหรับลำโพงนะครับก็ ตัวนี้ผมใช้มาปีที่3แล้วครับ นะครับ ใครที่ติดตามผมมานะครับก็จะเห็นว่า ผมใช้ตัวนี้ครับลายแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เข้าปีที่3แล้วนะครับลำโพงตัวนี้ครับ ได้60เสียงนะครับย้ำว่า60เสียง อยู่ที่ 1,500 รวมส่งครับถ้าเก็บเงินไปทางอยู่ที่ 1,550 ครับ เรามาดู ทำเล วางซิงครับ ทำเลวางซิง เมื่อกี้มันขันอยู่ด้านในนู้นเนาะ ผมคิดว่ามันจะมา ทางนี้ครับเพราะว่านกกระทาส่วนมากมันจะมาตรงแล้วนะ แต่นี่มัน ด้านในน่าจะโล่งกว่าครับ มันมาด้านในแล้วก็มุดออกมานี่ ดูครับ ผมวางซิงแค่3หลังนะครับอย่างผมบอก1 2แล้วก็ ข้างลำโพง1เป็น3ครับ หลายคนบอกว่า ควรวางซิงกี่หลังดีนะครับก็เหมือนหลายๆคลิปที่ผมบอกไปครับคือแล้วแต่ทำเลแล้วแต่ จุดนั้นเลยครับว่า สมควรวางกี่หลังนะครับก็พยายามบีบพื้นที่ให้มันมาแบบนี้ครับ ทางแบบนี้เอ้ยหรือว่า ลงแบบนั้นเอยนะครับ แล้วก็หาช่องวาง พยายามไม่ต้องวางเยอะครับ ถ้ามันบีบช่องแบบนี้นะครับ มันก็จะได้ไม่ต้องวางเยอะครับ 4-5 หลังก็โอเคแล้ว แต่ถ้าเราดึงไปที่โล่งๆครับ เราจะต้องวางเยอะขนาดนั้น20 หลังก็ยังปักได้นะครับ <laughs> ถ้ายังไปโล่งๆนู่นอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะนั้นเราดึงให้มันมาที่แคบครับ แล้วก็เดาทางมันว่ามันจะมาทางไหนครับ ปิด 2-3 ทางแล้วก็เอาไว้ ข้างลำโพง การมันหลุดเข้ามาเหมือนตัวนี้ครับ ไปข้างลำโพงตัวหนึ่งมันก็ การผ่าครับ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ ซิงนะครับ ซิงใครที่ถามผมนะครับว่าอยากได้ซิงครับ ตอนนี้ซิงมีแล้วนะครับ มันจะมีแต่ตะข่ายครับ มีแต่ตะข่าย10 ผืนนะครับ550 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับซิงนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลงรูปให้ด้านข้างนี้นะครับ เป็นได้ตะข่ายซิงกับ เชือกครับ10 ผืน550รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนวิธีทำคันเนี่ยผม มีอีกคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้ครับลอง เลื่อนหาดูนะครับ วิธีทำซิงครับ โอเคครับผมเช้านี้ก็เก็บไป1แต้มครับ วันนี้วันวิสาหรือเปล่าวิสาหรือมาฆะครับ ถ้าเป็นนกเลี้ยงก็เป็นนกมงคลตัวหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ แต่อันนี้เดี๋ยวผม ตอนเย็นครับเดี๋ยวเอาไปปล่อยอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวรอ คลิปปล่อยถ่ายคลิปนะครับผม ประมาณนี้ครับการต่อนกกระทา วางซิง ครับทำเลเลือกทำเลนะครับ ประมาณนี้ ครับผมตอนนี้ก็เอามาปล่อยครับ ก็แถวนี้พื้นที่ อาศัยอยู่ของมันก็น่าจะหลายร้อยไร่อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะทำการปล่อยไว้ตรงนี้ครับ แถวนี้มีนกกระทานะครับ มีขันอยู่ครับ แต่ว่า ผมมาต่อมันไม่ได้ เพราะว่าป่ามันรกเกินไปครับ มันต่อลำบากนิดนึงครับต่อยากครับ แถวนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมมาออกถุงครับ ครับผมออกถุงเรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะครับ นกกระทาตัวนี้ถามว่าสวยไหมถือว่าเป็นนกที่สวยตัวหนึ่งเลยนะครับ ทั้งสะพายทั้งสีตัวทั้งขนาดตัวทั้ง ตูดทั้งเดือยครับ ดูครับ สวยหมดเลยนะครับ ตัวนี้ถ้า ได้เลี้ยงนี่ก็น่าจะโอเคอยู่ครับ เพราะว่าเนื้อตัวมันสวยอยู่ครับ แต่ผมขี้เกียจเลี้ยงแล้วครับ <laughs> เลยเอามาปล่อยครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้กินแล้วก็ไม่ได้ขายด้วยเนาะนกกระทาก็เลยจับมาถ่ายรูปศึกษาแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยแหละ ถามว่ามันเจ็บไหมนะครับ ถูกดักมาก็ ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ นิดหน่อยครับ แต่มันจะตกใจเท่านั้นเองครับ ผมไม่เอาไปขังเลี้ยงแล้ว เพราะว่ามัน สงสารครับ อากาศร้อนแบบนี้มันไม่ชอบกินชอบไม่กินอาหารครับ กลัวมันตายครับ ก็เลยเอามา ปล่อยครับ ตามธรรมชาติของมันนะครับ ใครสนใจลำโพงสนใจซิงนะครับ ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรตามด้านล่างนี้นะครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามชม คลิปมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผมก็น่าจะเป็น ประโยชน์กับ FC กับท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยว หาต่อนกกระทาแล้วก็เทคนิคกันต่อเล็กๆน้อยๆมา บอกเล่ากันนะครับ ตามสไตล์ของผมนะครับ ถูกผิดไม่แน่ใจครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่ามันจะบินหรือมันจะวิ่งนะครับวิ่งครับพี่น้อง นู่นครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับนู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้วครับ ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ